สวัสดีครับมื้อนี้พาพี่พาน้อง มาจุเลยเด้อครับผม ตามที่ FC ขอแล้วนี่มาเบิ่งเนี่ยครับ สดๆเลยสองคน กับอ้ายเพิ่นเอายับกล้องมาให้เพิ่นเบิ่งหนะครับ คุณนะโอ้โหจากสดบ่สด มีทั้งเนื้อมีทั้งตับครับผม เบิ่งสิหั่นเลย FC มันขอมาเพิ่นว่าโอ้จุเนื้อให้เบิ่งแน่ว่าซั่นครับ เฮ็ดงานคือเก่า เฮ็ดงานคือเก่า ให้เห็นผู้กินเลยเด้อ <laughs> ผู้ช่วยครับ มื้อนี้ มีผู้ซอยเด้อมื้อนี้ครับ จุอยู่ข้างโรงงาน ซอยก่อนพี่น้อง เฮ็ดตอนใหญ่หลาย เพิ่น ผู้เพิ่นบ่กินตอนใหญ่คือว่าแหละเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บๆรสมื้อนี้ครับโอ้โหมึงเนี่ยตับก็ได้ คักกะดีมื้อหน้าเนื้อกระแดงมันหุ้นเลยครับ เนื้อกระแดงมันหุ้นเลย มีทั้งเนื้อมีทั้งตับมื้อนี้ครับ มาตรฐาน คักกะดีครับ เฮ็ดโอพี่น้อง เฮ็ดโอครับผม อยู่โรงงานคือเก่า โอ้ย มาตรฐาน อ่ะ เดี๋ยวมาปรุงแจ่วบัดนี้พี่น้อง ปรุงแจ่วเด้อพี่น้องเด้อ ปรุงแจ่วครับ แจ่วเพี้ยของขม อันนี้ใบพักเลยครับเด้อ ใบพักผมเตรียมมาแล้วล่ะ เฮ็ดแจ่วก่อน หั่นใบพักก่อนพี่น้อง <laughs> ฟ้าวครับ ยังบ่ทันเวลา ยังบ่ทันเวลา ใส่พริกลงไปก่อนนะครับ กะเอารสพี่น้อง แนวใดมันสิแซ่บเฮาล่ะ กะเอาครับ ผงนัว แซ่บ ข้าวคั่วครับ ผมใส่เอง ผมคั่วเอง หอมคักครับ บีผมเฮ็ดเองครับ บีเนี่ยเทลงเลย เอาขมๆโลดครับ สูตรพิเศษ น้ำปลาบัดนี้ ย่องลงไปครับ ปรุงแจ่วก่อนพี่น้องเอ้ย ปรุงด้วยแบบนี้แหละครับ เอาตับปรุงเทศซ้อน ไปพักลง พักลงเลยครับ ปรุงมาเลยครับ โอ้ยคุณดูตัวครับข้าวคั่วก็เฮ็ดเองซะพี่น้องฮ้อน อุ้ยลืมถอดแมสขออนุญาตครับ ฮ้อนอะลิ มื้อนี้ครับผม ชิมแก้วด้วยบัดนี้ครับ พอดีครับ พอดี เดี๋ยวเราไปเบิ่งคลิปตอนกินกันเลยบัดนี้ครับผมเนาะเดี๋ยวไปกินกันบัดนี้ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
มื้อนี้พาพี่มาน้องมาจุเลยเด้อครับ มื้อนี้มีอ้ายเพิ่นมานำมาเฮ็ดโออยู่โรงงาน2คนคือเก่าครับผมกินอยู่โรงงานบรรยากาศโรงงานเลยครับเบิ่งแน่ผักกะผักออร์แกนิกพี่น้องเอ้ยจะกินได้ไหนผมก็บ่เคยกินจักเทื่อ <laughs> กินแล้วสิบ่คันคอบ่ยังวะ ก็สิลองเบิ่งมื้อนี้แหละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เข้าก็เต็มติ๊บครับผม นึ่งมาครับผมโอ้ยเขียบผม มาเอากิน ไปพี่น้องบ่ต้องว่าหลายครับกินรส โอ้ยเบิ่งแน่ตับก็สดๆแล้วครับ คุณนะเจ้าก็อยู่ไกลหน่อยน้อยเด้อพี่น้องอาจจะบ่เห็นครับ เอาดึกเอา แก้วครับน้อง ครับเลย อร่อยไหม เนี่ยครับ สุดยอด
เหมือนเชฟมาเองเลย เชฟมาเอง
คุณว่าพ่อปานเชฟมาเองคุณว่าครับ ใส่พริกพร้อมพี่น้อง
มะระ เข้ากันมาก
ผักออร์แกนิกเพิ่นว่าผมก็บ่เคยกินทั้งเทื่อหรอกครับ เกิดมาก็หาก็เคยกินบ่ สิบ่ <laughs> มันสิบ่คันคอบ่ยังว่าพี่น้อง
อืม
บรรยากาศอยู่โรงงานครับ วันหยุดก็บ่ได้ไปไสพี่น้อง กรอบเนาะ อร่อยจริง สมคำล่ำลือ เบิดโรงงานเหลืออยู่สองคนพี่น้อง งานหลายช่วงนี้ครับ หวานครับ เพิ่นมีแต่พัน 3,000 กีบ ผมลองพันอันนี้เบิ่งดูพี่น้อง ตับครับ ซอสก็บ่ได้เอามา สร้างมันดอกนะพี่น้อง ดึกแบบนี้นะครับ ยังไง
โอ้ สุดยอด
คุ้มไหม
คุ้ม คุ้ม คุ้ม
เพิ่นคนไทยเพิ่นบ่ค่อยกิน คือคนอีสานนำปานใดครับ ชวนเพิ่นกินนำมื้อนี้ จริงๆ มันก็เคยกินแล้วล่ะรอบหนึ่ง เพิ่นว่า โอ้ ติดใจ นั่นผมว่า ตับครับ หักใส่กันกับบักพริกโลดพี่น้อง ล้นหอดจาน ล้นหอดเคียงมึงเนี่ยห้ากะยังว่าอย่างนี้ครับ มันชื่ออะไรนะเนี่ย
Green Oak Green Oak
กินอกมัน โอ้ย
Green Oak Red Oak
ตัวไหน Red Oak
สีแดงนี่ Red Oak ครับ
อันนี้ Red Oak เหรอ
ใช่ครับผมมันจะออกแดงๆส่วน Green Oak นี่จะสีเขียว อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะที่ผมเคยกิน ผักออร์แกนิกกับเนี่ย กับ ซอยจุ
ส่วนมากบ้านเฮาก็มีแต่ผักกาดเลยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้พูดถึงผมซื้อมาลองกินนะครับแล้วผมไม่ได้ขาย <laughs> ซื้อเพิ่นมา เพิ่นบอกมันกรอบ ผมไม่ได้เอามาขายนะครับ ผมซื้อมากินลองเบิ่ง มาแขวงบ้านเขา แค่ไปอีกแบบครับ FC มันขอ จุตับไปเบิ่งในเพิ่นมาครับ โอ้โห สดครับ ครับ สดติ่งกระดิ่งแมว ผมมากินกับข้าวเด้อครับเด้อ มันเลี่ยนเหรอ
คำโต
อ้ายเพิ่นบ่ค่อยกินคือเฮาปานใดครับ ถ้าคนบ่เคยกินก็คือว่าเลยพี่น้อง กินคำใหญ่ก็สิเลี่ยนแน่เบ้า ของดีจัง ของดีก็อยากมากินนำ คนบ่กินก็สิเลี่ยนแน่นะครับ เพิ่นกินอยู่แต่เพิ่นกินบ่ค่อยเก่ง กินได้บ่หลาย สุดยอดครับ กินใส่กันเลยไหมเนี่ย โอ้ย ว้าว บรรยากาศอยู่โรงงานนั่นนี่ครับพี่น้อง พักเที่ยง พักเที่ยงครับผม แจ่วก็แห้งพอดีบัดนี้ครับ สำหรับผมคือเก่าพี่น้อง บ่มีหยังมาเว้าหลายแล้วครับ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆ ไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมแหน่ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมสร้างคลิปสร้างหยังในครั้งต่อๆ ไปเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ผมก็ลาพี่ลาน้องไว้ส่ำนี้ก่อน พบพ้อกับบ่าวแดงคลิปหน้าคือเก่าครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าผมสิพาหยังมากินเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้เวลามันจำกัด ลาพี่ลาน้องไปเท่านี้ก่อนครับผม ขอบคุณครับ
ครับผม